Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับกรณีของที่คานหล่นที่อ่อนนุชลาดกระบังก็ดีหรือทางถนนพระรามสองที่มีอุบัติเหตุนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุที่เราเห็นปัจจุบันนี้คือเรื่องความปลอดภัยและก็มาตรการความปลอดภัยซึ่งเราละเลยข้อที่หนึ่งละเลยแล้วก็มาตรฐานไม่ดีพอมากกว่าเพราะถามว่าไอ้งานก่อสร้างเนี่ยจริงๆเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยถ้าเป็นก่อสร้างทางตัดใหม่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ไม่มีรถจราจรก็เลยทางปิดแล้วก็ตอนหลังก็ทางเปิดคือมีรถสัญจรไปมาก็ใช้วิธีการหลีกเลี่ยงหรือหลบใช้เบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับปัจจุบันนี้มันมีทางข้างบนหรือ โอเฮด ข้างบนคือมีงานก่อสร้างข้างบนต่างๆนะครับต่างๆนั่นเองเนี่ยอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเกิดไม่มีทางข้างบนเนี่ยเป็นทางปิดหรือทางเปิดเข้าอุบัติเหตุมีประจำอยู่แล้วนะครับพอเราทำอย่างเช่นกรณีของที่คานหล่นที่อ่อนนุชลาดกระบังก็ดีหรือทางถนนพระรามสองที่มีอุบัติเหตุนั้นสังเกตได้ว่ามันเป็นทางที่อยู่ทำงานก่อสร้างข้างบนนะครับพออะไรหล่นมานิดนึงก็ทุกคนรับรู้ได้ดังนั้นเองเนี่ยจริงๆเนี่ยมาตรฐานของเราเนี่ยค่อนข้างจะต่ำคือจริงๆเนี่ยผมว่านะไอ้หลักหรือมาตรฐานงานเนี่ยมันก็ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราคุ้นเคยกับงานทางราบนะครับมาตรฐานทางราบแต่ว่าพองานข้างบนเนี่ยมาตรฐานเราเองก็ยังไม่ให้ความสำคัญก็สองส่วนนะส่วนหนึ่งคือมาตรฐานของผู้รับจ้างอีกส่วนหนึ่งคือมาตรฐานของผู้ว่าจ้างอย่างเช่นสมมติว่าท่อน้ำนะฮะบางท่อน้ำธรรมดาก็อย่างหนึ่งท่อไฟก็อย่างหนึ่งท่อแก๊สก็อย่างหนึ่งความ safety มันก็มากกว่าหรือขับรถกับขับเครื่องบิน safety ก็ต่างกันผมคิดว่า safety ในส่วนของที่งาน overhead หรืองานข้างบนเนี่ยมันต้องสูงมากนะอันดับแรกเนี่ยมันต้องต้นเหตุตั้งแต่เพราะว่าต้นเรื่องตั้งแต่ทางหน่วยงานหรือผู้ว่าจ้างต้องให้ความสำคัญตัวนี้นะครับอาจจะต้องมีค่าตรวจสอบอะไรให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าบางทีที่เคยสอบถามมาค่าปริมาณงานการทำงานทางราบทางปิดทางเปิดทางบนปริมาณราคาต่อหน่วยเท่ากันข้อที่หนึ่งข้อที่สองว่ามาตรการต่างๆเนี่ยมันต้องมีมากกว่าอันนี้คือส่วนของผู้ว่าจ้างนะครับในส่วนผู้รับจ้างเองเนี่ยมันก็ต้องมีความเข้มมากขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้มันผิดพลาดไม่ได้นะมันต้อง safety สูงๆดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นที่อันดับแรกที่จำเลยที่หนึ่งคือผู้รับจ้างเพราะว่ามีความผิดพลาดนะครับแล้วมาตรฐานสองเนี่ยทางผู้ว่าจ้างต้องให้ความสำคัญที่มากกว่านี้ประชาชนเนี่ยเสียหายฟ้องได้ทันทีครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยได้ผลกระทบผลกระทบจากไหนจากการก่อสร้างจากการก่อสร้างจากหน่วยงานนะครับจากโครงการก็ประชาชนเนี่ยเสียหายก็ต้องสามารถฟ้องได้จากโครงการและโครงการนี้นะครับใครจะต้องรับผิดชอบจะเป็นผู้รับจ้างหรือผู้ว่าจ้างก็ว่ากันไปก็ฟ้องเวลาฟ้องก็จำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามก็ว่าไปสามารถฟ้องได้ครับเป็นสิทธิ์ที่ประชาชนสามารถกระทำได้ครับขั้นตอนก็อันดับแรกก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันนะครับว่าความเสียหายนี้เกิดขึ้นจากโครงการนะครับแล้วก็เสียหายอะไรโครงการอะไรแล้วก็มาพิสูจน์กันบกพร่องยังไงนะครับเหมือนการขับรถชนหรืออะไรหล่นใส่มานะครับหรือว่าของหล่นใส่มาก็ต้องดูว่าหล่นจริงหรือเปล่าก็ต้องลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากลงบันทึกประจำวันแล้วก็ เจ้าที่ร้อยเวรก็ต้องไปบันทึกแล้วก็ไปตรวจสอบผู้ถูกกล่าวหานะครับว่าผิดจริงไหมต่างๆนั้นจริงๆแล้วนี่เป็นสิทธิที่ประชาชนสามารถฟ้องร้องได้ครับก็ในส่วนของกรรมาธิการนะครับก็ติดตามโดยตลอดนะครับอย่างเช่นที่เคสของลาดกระบังนะครับยังไม่ติดตามเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็อยู่วันนั้นแต่ว่ากรณีของโครงการที่มีอุบัติเหตุของถนนพระรามสองซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงก็ดีของการทางพิเศษก็ดีนะครับก็ทางกรรมาธิการก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับซึ่งทางหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานทั้งการทางพิเศษและกรมทางหลวงก็ยืนยันว่าได้มีมาตรการความปลอดภัยนะครับอยู่หลายขั้นตอนที่เขาแจ้งกรรมาธิการมามีถึงสามสิบสามขั้นตอนอย่างเช่นตัวประกอบคานนะครับประกอบคานข้างบนเนี่ยประกอบคานข้างบนเขาเรียกว่าไอ้ตัว launching gantry คือเหมือนกับถ้าเกิดเราว่าเราก่อสร้างเนี่ยเหมือนนั่งร้านอันนี้คือนั่งร้านเป็นคานหิ้ว segment หิ้วชิ้นต่างๆไว้กลางอากาศแล้วรอประกอบนะรอประกอบประกอบจะดึงลวดและอัดปูนถึงอยู่ได้ดังนั้นเองเนี่ยช่วงประกอบนั้น gantry นั้นรับแรงมากเป็นจุดอ่อนมากนั่นเองเนี่ยตัวเนี้ยและเป็นชิ้นงานใหญ่เป็นชิ้นงานพิเศษดังนั้นเองเนี่ยงานพิเศษและงานใหญ่ต่างๆเนี่ยทางผู้รับจ้างหรือแม้กระทั่งผู้ว่าจ้างต้องให้ความสำคัญนี้เป็นพิเศษต้องมีการตรวจสอบความแข็งแรงตรวจสอบอุปกรณ์นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจหรือคือผู้ใช้งานต้องมีประสบการณ์ที่มากนะครับหรือแม้กระทั่งที่ใช้งานบ่อยๆต้องมีการตรวจสอบการเสื่อมหรือต้องเปลี่ยนตามอายุการใช้งานอันนี้คือส่วนหนึ่งของเครื่องมือเครื่องใช้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือต้องให้ความสำคัญตัวนี้เองอาจจะต้องมีช่วงการประกอบและติดตั้งเนี่ยเพราะมันผิดพลาดไม่ได้เพราะหล่นมาเนี่ยประชาชนหรือสัญจรไปมาอยู่ข้างล่างแม้กระทั่งเศษปูนเศษไม้เศษลวดหล่นมาประชาชนก็ได้เสียหายทั้งนั้นเองเนี่ยต้องมีทั้งผ้าใบขึงนะครับถ้าเกิดเศษปูนเล็กน้อยก็ต้องมีผ้าใบขึงกันนะครับหรือถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่ต้องปิดผิวการจราจรแล้วควรจะทำงานกลางคืนเพื่อช่วงที่รถน้อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรถ้าชิ้นงานใหญ่เนี่ยมันเสี่ยงไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้ต้องกันผิวจราจรซึ่งผิวจราจรนั้นข้างล่างก็มีเพียงพออยู่แล้วแต่สามารถทำงานกลางคืนได้เพราะรถสัญจรไปมาได้ก็ต้องจัดเวลาทำงานที่เหมาะสมครับในส่วนตัวเรื่องการแก้ปัญหานะครับอันดับแรกเนี่ยหนึ่งทุกคนต้องให้ความสำคัญนะครับต้องนึกถึงเสมอว่ามันผิดพลาดไม่ได้เพราะผิดพลาดเรื่องอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยความสูญเสียเนี่ยเหมือนเราขับรถนะครับเราแค่ประมาทชั่ววูบหลับในนิดนึงเนี่ยสูญเสียมากซึ่งจะคาดการณ์ไม่ได้เช่นในการการก่อสร้างเนี่ยจริงๆเนี่ยในกฎหมายมีเจ้าที่ความปลอดภัยนอกจากจะวิศวกรแล้วนอกจากช่างคุมงานแล้วต้องมีวิศวกรความปลอดภัยซึ่งดูแลเฉพาะเรื่องความปลอดภัยว่าอะไรที่เป็นความเสี่ยงป้องกันความเสี่ยงหรือไม่ให้มีความเสี่ยงอันแรกถึงให้ความสำคัญนะครับคือหนึ่งต้องมีใจว่ามองความสำคัญตลอดเวลาข้อสองว่าเครื่องมือเครื่องใช้ต้องมีความพร้อมนะครับแล้วก็คนต้องมีความชำนาญแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ต่างๆให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่างเคสอย่างลาดกระบังเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวเสียหายทั้งผู้รับจ้างทั้งหน่วยงานและก็ประชาชนบริเวณใกล้เคียงเราต้องว่าอุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์นะครับตรงอันนี้คือความสำคัญถ้าเกิดเราให้ความสำคัญเนี่ยเพราะอุบัติเหตุนี้จะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นน้อยมากหรือถ้าเกิดขึ้นก็ไม่รุนแรงขนาดนี้ครับ ก็อันดับแรกฝากหน่วยงานนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานของคุณเนี่ยคุณมีภารกิจในการก่อสร้างนะครับข้อที่หนึ่งในการสร้างในการสาธารณูปโภคต่างๆแล้วก็งบประมาณที่มีเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วจัดสรรคิดให้ครบอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราจะบังคับใช้หรือการติดตามประเมินผลอย่างจริงจังมากกว่าอย่าปล่อยปละละเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยมาตรฐานการออกแบบมาตรฐานหรือต้นทุนในการคิดราคาต่างๆมีให้ครบอยู่แล้วแต่ว่าคุณพยายามต้องทำให้ครบกระบวนการก็เรียกครบ procedure หรือขั้นตอนนะครับความเสียหายนั้นจะไม่เกิดอันนี้คือหน่วยงานที่ฝากไว้เพราะถ้าเกิดมีขึ้นมาหน่วยงานคุณจะเสียหายนะครับและเสียหายแล้วจะมีความรับผิดชอบด้วยนะครับส่วนประชาชนนะครับก็อันดับแรกก็ขอความเป็นกำลังใจนะครับว่าถึงความสูญเสียเรื่องที่สองเนี่ยถ้าเกิดเกิดได้รับความกระทบเนี่ยอย่างที่พูดเบื้องต้นนะก็สามารถฟ้องร้องได้ที่เป็นสิทธิ์ได้กรณีที่เกิดเหตุนะครับอันที่สามคือถ้าท่านเห็นอะไรที่มีผิดปกติหรือไม่ปลอดภัยท่านรายงานมาเลยสามารถร้องเรียนได้นะครับเพราะจริงๆเนี่ยบางทีเราเห็นว่าคนที่ขับประมาทนะครับยังไม่เกิดอุบัติเหตุจริงแต่ว่าถ้าเห็นประมาทหรือทำให้แข็งแรงเนี่ยเราแจ้งไปก่อนนะครับช่วยกันเป็นสอดส่องดูแลนะครับจะทำให้ความเสี่ยงหรืออุบัติเหตุนั้นเกิดน้อยลงทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการช่วยกันดูครับ